เห็นไหมฮะ ล้างกระบวย โอ้โหหอมมากอ่ะ ข้ามป้ายนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่ Nagoya ออกเดินทาง สมบุกสมบันมากทุกวันเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วก่อนครับ เดี๋ยวเราเอาตอน 9:36 ดีกว่าครับเป็นตั๋วรถด่วนนะครับ ไปถึง Nagoya ก็ประมาณเที่ยง 4 นาทีนะครับตอนนี้ที่เราซื้อตั๋วเนี่ยก็คือจากทาคายาม่าไป Nagoya เห็นไหมครับในเวลา 9:36 จะไปถึง Nagoya ตอนเที่ยง 4 นาที รถขบวน 6 นะครับฮิดะ 6 ตู้หมายเลข 8 เห็นไหมครับเลขที่นั่ง 4A แล้วก็ 4B ครับมาอยู่ในห้อง สำหรับรอรถนะครับมานั่งพักผ่อนกันก่อนครับ すみませんこれ一つくださいเป็น
เราเนี่ย
Limited Express เห็นไหมครับชานชาลาหมายเลข 1 ก็ฟังประกาศนะครับว่ารถขบวนของเราใกล้มาหรือยังถ้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียม ขึ้นรถครับ ครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นรถ นี่เพื่อนๆ
อุ้ยกลิ่นหอมจังอะ
เอาละครับเราก็มากินคนเดียวไม่ได้เพื่อนๆเดี๋ยวข้างๆมีเครื่อง ไส้กรอกไหมไส้กรอก
มันไม่ใช่ของ
เฮ้ยบวย เฮ้ยไส้กรอกอยู่นี่
ค่ะ อืม
ตายแล้วหรือเปล่าอ๋อนี่ห้องน้ำนี่ไงที่เพื่อนๆที่บอกนี่เพื่อนๆดูกันนะ จะในขบวน9เนี่ยจะมีห้องน้ำใหญ่เลยแล้วก็มีอ่างล้างมือ ห้องน้ำชาย ถ้าเพื่อนๆมากันเป็นกลุ่มนะครับแล้วอยากหันหน้าเข้าหากัน ก็แค่เหยียบตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เหยียบที่ข้างล่างครับ หมุนที่นั่งกลับได้แค่นี้เองนะครับ เจอกัน Nagoya ตอนนี้ก็ถึง Nagoya แล้วนะครับ อันนี้จะไปลุยต่อกันที่ Nagoya เลยครับ เที่ยง 4 นาที เรียกตัว เรียบปั๊บรีบไป
มันมีห้องว่างหรือเปล่าหรอกที่สำคัญ
เนี่ยนาโกย่าก็มีครับมาริออตอยู่ที่สถานีเลย
อืมมาริอะไรเหรอ
ผมเพื่อนๆจะเห็นป้ายนะมาริออต ก็ไปทางนู้นก็ตามไปเลย ดูที่มีสังเกตไหม ล็อบบี้อยู่ชั้น 15เนี่ย ไปพักโรงแรมแคปซูลกันดีกว่าไหมเอาปะ
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ด้วยนะ ที่ล็อบบี้ชั้น 15 นะครับของสถานี Nagoya โรงแรม Nagoya มาริออตนะครับตอนนี้เราได้โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือที่มาริออตเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วชินคันเซ็นกันก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อเดินทางไปที่โตเกียวโอ้โหแถวอีกแล้วครับเรา จองรถไฟชินคันเซ็นนะครับเป็นโนโซมิ นะครับ ขบวน 320 วันที่ 17 กันยา เวลา 10 โมง ถึง โตเกียว 11 โมง 51 นะครับ รถหมายเลข 13 นะครับเลขที่นั่ง 1B กับ 1A ซึ่งเราแจ้งว่าเรามีกระเป๋าเดินทางนะครับเพื่อจะได้ไม่ลำบาก subway จะมี 2 สายที่นี่จะเป็นซากุระกับฮิกาชิยาม่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปศาลเจ้าอัตสึตะเดี๋ยวเราขึ้น H จะใกล้กว่า H08 ไปลงที่ H10 ที่ซากาเอะ แล้วก็เปลี่ยน Metro Line จาก M05 ไปที่ M27 อาซึตะจินกุโอเคอย่างผมมา Nagoya นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเพราะฉะนั้นเนี่ย การจะไปไหนมาไหนเนี่ยที่บอกเพื่อนๆครับเราต้องรู้ว่า 1 เราจะนั่งรถสายไหน
ใช่
ไปลงสถานีไหน
ใช่
ออก exit ไหน
ใช่
เดินทางอย่างไรแค่นั้นเองเพื่อนๆคนเยอะมากที่ Nagoya เนี่ย ตรงสถานีเนี้ยซากาเอะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ลงที่สถานีอาซึตะจินกุแล้วนะ เพื่อนๆเราอยู่นี่เห็นไหม เราจะไปศาลเจ้าอาซึตะ ทางออก 2อาซึตะศาลเจ้าออก exit ไหนแล้ว เราจะต้องรู้อีกว่า เราต้องเดินไปทางไหนเราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับ ของศาลเจ้าอาซึตะ อันนี้เป็นศาลเจ้าที่ ยิ่งใหญ่ รองจากศาลเจ้าอิเซะนะครับ มีอายุ 1,900 ปีแล้วครับเป็นที่เก็บราชคุณทัณฑ์1ใน 3 สิ่งในพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระแสงดาบ คุซานางินะครับก็คือตักน้ำขึ้นมา หนึ่งกระบวย ล้างมือซ้ายนะครับ ล้างมือขวานะครับ และจริงๆอ่ะต้องเอามาล้างปากแต่ผมคงไม่ล้างปากนะครับ แล้วก็ ล้างกระบวย คว่ำ อันนี้นะฮะศาลเจ้าอาสึตะเนี่ยก็จะให้เข้าชมอยู่แค่บริเวณด้านหน้านะครับนี้ก็จะมีขายเครื่องรางนะครับโดยตอนนี้ภรรยาผมซื้อป้ายเอ็มมะมานะครับเป็นป้ายเขียนขอพรนะครับ
ใช่ป้ายเขียนขอพรเป็นรูปนกกระเรียนแต่
นี่เป็นรูปนก นี่นกกระเรียน ตอนนี้แฟนก็กำลังเขียนขอพรนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเคารพที่ศาลก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณศาลเจ้านะครับ ที่เราจะไหว้อยู่ทางด้านนอกเท่านั้น กำแพงเนี่ยเป็นกำแพงที่โชกุน โอดะโนมุนางะเนี่ยก็คือสร้างถวายกับศาลเจ้าแห่งนี้ เนื่องจากนำไพร่พล 2,500 คน ชนะ 25,000 คนได้นะครับ จุดขอโกชูอินนะครับศาลเจ้าอัสึตะนะฮะเราได้โกชูอินครบทั้ง 3 แบบละ ภายในศาลเจ้าอัสึตะก็มี museum ด้วยนะครับ ที่เป็น museum ในการจัดแสดงดาบนะครับ เป็นดาบที่สวยงามมากเลยนะครับ ตีได้ออกมาแบบนี้คมกริบ เดี๋ยวผมจะลองมือเดียวก่อนนะครับ ว้าว โอเคไม่หนัก ไม่หนักนะใช้ได้โอ้โห โอ้โห ใหญ่จริง ลองยกดู ลองดูครับลองดู อ่ะ ไม่ขึ้นเหรอ <laughs> น้องช่วยยก ได้ ก็ออกมาแล้วนะครับจากมิวเซียมอ่ะ
ขนมขายโมจิ โดรายากินั่นแหละที่รัก
ก็จะมี ดูเลยอันนั้นโมนากะ เป็นเส้นโซบะ ของศาลเจ้าอ่ะเฮ้ยนี่มีเป็นแบบมีดด้วย
ไหน
นี่ มาทั้งทีแล้วเนาะ
เอาไปกินอะไรคะวันนี้
พาไปกินข้าวหน้าปลาไหลแต่ว่า คิวค่อนข้างยาวนะร้านนี้อยู่หน้าร้าน Atsuta HORAI-KEN JINKUTEN แล้วนะครับเป็นร้านขายข้าวหน้าปลาไหลที่ พูดง่ายๆว่าเป็นต้นกำเนิดของการกินข้าวหน้าปลาไหลแบบ Nagoya เลยใช่ที่เรียกว่าอิซึมะบุชิ ตอนนี้เราก็เข้ามาจองคิวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้คิวตอน 4:45 นะครับ ให้ เอาอาริกาโต ตอนนี้ก็มารอใช่มารอในห้องรอเนาะ โอเค
ห้องนี้ก็จะกลายเป็นห้องอุ่นไปทันที
ในห้องรอคิวเมื่อกี้เห็นไหมว่าเราถูกเรียกเป็นคิวแรกเลย ฮิโตสึโอคุดาไซ
こちらの1.5人前。
ให้จากเมนูนะครับตอนนี้เราก็สั่งชุดนี้ครับฮิสึมะบุชินะครับ เป็นแบบเซตนี้ชุดหนึ่งแล้วก็เซตนี้ชุดหนึ่งครับ ให้อาริกาโตเป็นผักดองนะครับก็น้ำชากับผ้าร้อนเอามาเรียบร้อยนะครับก็จะมี ต้นหอม แล้วก็วาซาบิแล้วก็สาหร่ายนี่แหละ การกินข้าวหน้าปลาไหลแบบอิซึมะบุชิเนี่ยเรามา Nagoya เราต้องมากินเป็นการกินที่เราสามารถเปลี่ยนรสชาติได้ไง แน่นๆนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็เป็นน้ำซุปสำหรับเวลากินแบบโอชาสึเกะเราก็จะแบ่งข้าวเป็นสี่ส่วนโอ้โหหอมมากอ่ะ
หอมหอมหอม
เนี่ย หนังมันอ่ะจะออกกรอบๆแล้วเนื้อรสสัมผัสดีมากเลยแล้วน้ำซอสที่ราดเนี่ยสุดยอดเลยเพื่อนๆและที่สำคัญไม่เหม็นคาวเลย ใส่ต้นหอม ใส่วาซาบิ ใส่สาหร่าย แบบที่สองเพื่อนๆลองดู
เดี๋ยวตักส่วนที่สองกันเลย
สาหร่ายมันก็เพิ่มรสชาติด้วย
อืม อืม
แบบที่สามครับดูควัน ปลาไหลมันจะมีกลิ่นไหม้อ่อนๆนะ
อืมใช่
เพื่อนๆอยากให้ดูในน้ำซุปผมเห็นน้ำซุปผมมีแบบนี้ไง
อืม
ปิดท้ายด้วยชาที่เขาเสิร์ฟครับ
อืม
ชาเขียวล้างปาก
อืม
มื้อนี้นะครับถือว่าเป็นมื้อที่อร่อยมากๆอีกมื้อหนึ่ง
อร่อย
ของเราที่มา Nagoya และเป็นมื้อแรกของ Nagoya ด้วยอร่อยไหม
เกลี้ยงอ่ะ
โออิชิอุไมสุโคย อะไรกาโตเพื่อนๆที่มาศาลเจ้าอัสึตะนะครับ ขอบอกครับท้ายศาลเจ้านะฮะอย่าลืมนะครับร้าน Atsuta HORAI-KEN JINKUTEN นะครับกินย่างปลาไหลยังหอมมันย่างแบบย่างได้ดีอ่ะ
กินกับวาซาบิแล้วก็อร่อยเลย
เข้ากันเข้ากัน
รสติดรสติด
รสติด
รสติด
รสติดรสติดอ่ะ อ้าวญี่ปุ่นก็มีรถติดขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหกิเลนเนี่ยโหติดยาวถึงไหน
เดี๋ยวเราเข้าไปที่โรงแรมนะครับ เก็บสัมภาระเข้าน้ำห้องท่า เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำสักหน่อยก็ยังดี ให้สดชื่นเพราะอากาศมันร้อนมาทั้งวันละ เราก็ ไปหาอะไรเดินรอบๆโรงแรม
ดีกว่า
หาอะไรกินต่อ
ฮะไม่ไหวแล้วนะ
ไหวดิเห็นไหมเพื่อนๆตอนนี้รถเราจะมาอีกทีคือ6โมงนะครับตอนนี้5:53รออีก7นาทีนะครับเราได้ห้อง2101นะครับเรามาดูห้องกัน ตอนนี้กระเป๋าก็ขนขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาเนี่ยด้านแรกเลยคือด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ มีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ ฝักบัวนะครับ เคาน์เตอร์ที่ล้างหน้า สำหรับแต่งหน้าแต่งตากว้างมากนะครับแล้วก็ โถส้วมให้นะครับ มีสำหรับที่ช่วย ในการ พยุงเข้าน้ำด้วยนะฮะใส่ใจมาก มีโทรศัพท์นะครับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ของผู้สูงอายุด้วยนะครับ ออกมานะครับก็มี ที่ตากผ้า ส่วนในตู้มีอะไรบ้างเปิดปั๊บ ไฟติดขึ้นมาทันที มีโอ้โห ไม้แขวนให้9อันนะครับแล้วก็ มีที่รีดผ้าไม้แขวน10อันเลยนะครับรองเท้าใส่ในห้องนะครับที่พ่นกันชื้นของเท้านะครับที่ใส่รองเท้านะครับ เตารีดอบไอน้ำนะครับเตารีดไอน้ำแล้วก็มีเสื้อชุดนอนให้2ชุดนะครับเพื่อนๆ ทีวีขนาดใหญ่ โต๊ะเขียนหนังสือ วางของกว้างขวางนะครับมีที่ชงกาแฟ มีกาแฟมีชา น้ำตาลให้พร้อมนะครับผมน้ำให้2ขวดนะครับเอ๊ะ อันนี้ โอ้สำหรับใส่น้ำแข็งนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีที่นั่งสำหรับชมวิวกินข้าวกินอาหารมีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยเพื่อนๆนะครับแล้วก็เตียงใหญ่2เตียงห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัวนะครับ มีอุปกรณ์ ที่โกนหนวดยาสีฟันแปรงสีฟัน ทุกอย่างขาดไม่ได้คือ ไดร์เป่าผมนะครับน้ำยาล้างมือ แล้วก็ที่อาบน้ำพร้อมกับ ครีมนวดแล้วก็ สบู่แชมพู โอ้กว้างมาก หายเหนื่อย
วิวสวยหายเหนื่อยเลยเจอห้องกว้างฟิน ใจฟู
ใจฟู แล้วก็วิว Nagoya ด้านนอกนะครับ วิวยามค่ำคืนครับผม เป็นไง
เที่ยวเหนื่อยทั้งวันเดินเมื่อยทั้งวันกลับมาเจอห้องกว้างห้องแบบนี้ เหมือนอยู่ห้องที่บ้านเลย
<laughs> เป็นตู้เย็นแบบเปิดอย่างนี้ว้าว น้ำ2ขวดอันนี้ฟรีนะครับ นอกนั้นเป็นพวกน้ำแร่อันนี้เสียเงินนะครับ แล้วก็พวกไวน์ เกี่ยวกับวิตามินซีแล้วก็นี่เป็นพวกน้ำอัดลม เป๊ปซี่โอ้โหเป๊ปซี่ขวดเขาสวยนะ แล้วก็อะไร น้ำผลไม้ แล้วก็ นี่ครับเลมอนโซดาอันนี้ผมเห็นโฆษณาในทีวีญี่ปุ่นนะ แล้วก็โอ้พวกเบียร์หรือเปล่า น่าจะใช่นะเบียร์กระป๋อง เนี่ยพวกเบียร์กระป๋อง เดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์ก่อน เราลงไปที่ชั้น15เดี๋ยวเราออกมาทางนี้เลย สถานีรถบัสเมนเทสึเพื่อนๆเห็นไหม Nagoya ก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่ผมมานะครับ Midland Square โอ้นี่ของเล็กซัส ศูนย์โชว์รูมเล็กซัสก็ที่นี่มีจุดชมวิวชั้นสูงชั้นบนเลยอยากจะชมวิวของ Nagoya ไหม หรือจะยังไง แฟนบอกว่าอยากดูหลุยส์วิตตองผมรีบออกจาก Midland Square ทันทีเลย
ไม่ยอมเลี้ยวขวาเลย
รีบหาประตูทางออกโดยด่วนนี่ร้านปีกไก่ย่าง ยามะจังของขึ้นชื่อของ Nagoya เลย มาถึงร้านยามะจังนะครับใครที่อยากจะมาทานนะครับก็ให้เข้าไปแล้วก็แจ้งชื่อที่ร้านยามะจังก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเรามัวแต่รอต่อคิวเราก็นึกว่าตามคิวที่ไหนได้สาวๆเขาบอกว่าให้เราอ่ะไปบอกชื่อแจ้งชื่อในร้านก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะออกมาเรียกนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านยามะจังแล้วนะครับเราก็เลยแต่ว่าแฟนอ่ะอิ่มกินมากไม่ก็ได้ผมเลยสั่งเป็นไก่ตัวนี้นะครับให้อาริกาโต แล้วก็ สั่งไก่ตัวนี้ไก่มิโซะนะครับ แล้วก็จะลอง หนังไก่เนอะ จริงๆเมนูหลากหลายลองหนังไก่ของที่นี่ทำป้าย นะความซ่านี่ได้เลยนะ <laughs> ชื่นใจ มีวิธีการกินไก่ด้วย <laughs> ให้ดูด้วยที่รักนี่เขาบอกให้หักปีกไก่ก่อนเป็นสองท่อน เราเข้าปากออกมาจะมีเป็นกระดูกได้เลยมีเกมมาให้เล่นด้วยระหว่างรอเวลา โอ้โหกระดาษยังอุตส่าห์ปั๊มรูปอะ มาแล้วนะครับเมนูแรกเป็นปีกไก่มิโซะเฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะมาอีกเมนูแล้วนะครับ ปีกไก่ของยามะจังอันนี้ขึ้นชื่อเลย original เป็นสองท่อน แล้วก็
แล้วก็รูดเลย
อร่อย
รอ
มันเยอะอร่อยพริกไทยเขาใส่พริกไทยแล้วก็ กรอบกรอบมาก หนังไก่ทอดกรอบครับเพื่อนๆ มันนุ่มมันนุ่ม แล้วเราก็เอานี่ไปจ่ายตังค์ สำหรับไก่ยามะจังนะครับผมว่าก็ รสชาติกลางๆอร่อยตรงที่ว่ากรอบแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับแต่โดยรวมก็บ้านเราก็มีเจ้าที่อร่อยกว่า
ถอยมาหน่อยไหม
ไม่เปิดอ่ะ
กดไหม
โอ้
เล่นอะไรอยู่คะ
ไม่เข้าใจระบบ ก็ยังงงประตูไม่เปิดอ๋อเขามีประตูกั้นไว้ก่อนต้องใช้คีย์การ์ดครับสำหรับวันนี้นะครับทริป Nagoya วันแรกขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซ
บ๊ายบาย